ถ้าแค่ลองใจนะเฮาก็บ่ว่าหยังดอก แต่นี่นี่ พวกโตสองคนน่ะ เหยียดเพศเฮาเฮาก็เพิ่งรู้คือกันล่ะว่าผู้ชายน่ะตอแหลก็เป็น
กระเทยมันก็แค่ผู้ชายคนหนึ่งแหละวะ อย่าคิดว่าพวกกูบ่กล้าตีเด้อวะ
ขี้เดียดว่ะ พวกวิปริตผิดเพศเนี่ย เกิดมากกับเสียศาสตร์เกิด มึงจำไว้เลยนะ ถึงมึงจะงามปานนางฟ้าส่ำใดอะสุดท้าย มึงก็เป็นเด็กกับของเทียม
เจ้าของ เสร็จแล้วยังนี่ เดี๋ยวเราก็ไปเรียนสายดอก
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว อุ๊ย เจ้าของเฮ็ดอิหยังนี่ เดี๋ยวเราก็บ่ได้ไปเรียนดอก
หืม หรือว่า เราสองคนสิบ่ไปเรียนดี
บ้าติเจ้าของ มื้อนี้เปิดเทอมมื้อแรกเดะ เราต้องไปทำความรู้จักกับหมู่ใหม่ใหม่
อืม โอเคครับ
ไปบ่ต้องมานอยเลย ลุกขึ้นไปเอาอาหารเสริมลดเบาหวานตรามังกรดำ เขาสิเอาไปแม่เขาตอนเลิกเรียนไปลุกขึ้นไป
อืม ครับครับ เออ เจ้าของ ยาตัวนี้มันใช้ดีปานนั้นเลยติ เป็นหยังเจ้าของคือต้องซื้อให้แม่เจ้าของกิน
ยาตัวนี้นะ มันดีที่สุดในท้องตลาดตอนนี้เดะ ยาตัวเนี้ยมันลดความดัน ช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในร่างกาย แล้วก็ลดคอเลสเตอรอลนำ ลดเบาหวานพร้อม ขวดละ390 บาทเอง คุ้มบักคักเลย
อืม ส่ำพ้อ มันคือหาซื้อยากแท้ คนใช้หลาย ของก็เลยขาดตลาดนี่เอง
อืม แม่นแล้ว ปะได้เวลาเรียนแล้ว เข้าไปเถอะมันสิสาย
อืม ไป
มึงว่ากูหล่อบ่เพื่อน
กับที่หนึ่งอ่ะ
เออ สวัสดีครับ ผม โน่นะครับ เรียนวิศวะคณะเดียวกันกับพวกโตเลย พอดีมื้อประถมนิเทศอ่ะเขาเห็นโตสองคน เขาก็เลยจำได้
อ๋อ ครับผมเฮาชื่อเจมส์นะครับ ส่วนนี้เกมครับผม
หวัดดีโน่
แล้ว ผู้ใดครับนี่ข้างๆ
อ๋อ นี่ตาลผู้สาวเขาเอง
หวัดดี ดีใจที่ได้รู้จักหมู่โตเด้อ
ตาลกับเรียนคณะเดียวกันกับเฮาจ้ะครับ
บ่บ่ เราเรียนบัญชีน่ะ
อืม
เออ โน่ได้เวลาเรียนเขาแล้วอ่ะ เดี๋ยวเขาไปเรียนก่อนเด้อ ไปพ้อกันเนาะ โน่ก็นั่งเล่นนำหมู่เนาะ เข้าไปละบ๊ายบายนะ
โอเคครับ
โนโน่
อืม
ตัวนั่งลงก่อน
อ๋อ โอเคเพื่อน
อัน โน่ ผู้สาวตัว เป็นแม่นบ่
เป็นนี่ หมายความว่าเป็นแบบใดอะ
กะ เป็นกระเทยอ่ะ
แม่น แล้ว มันเป็นอิหยังอะ
กะบ่เป็นหยังดอกก็เห็นว่าโตก็หน้าตาดีอ่ะก็บ่คิดว่าสิคบกระเทยไง
เอออีหลี เฮาคิดว่าตัวสิรสนิยมดีคือหน้าตา แม่หญิงงามๆมีตั้งบักหลายอ่ะ โตคือไปมักกะเทยวะ แล้วแบบนี้ ผู้ใดจะเป็นผัวผู้ใดจะเป็นเมียนี่
บักห่านี่ บักจีบมึงอย่าเลยนะ บางหันน่ะมึงก็เล็งไว้อยู่มันติ พอลูกเขาเป็นกระเทยอ่ะถอยเลยนะมึง
อู้มึงอย่าแซวกูได้บ่ กูบ่คิดว่าเขาสิเป็นกะเทยเนาะ บ่แล้วกูเสียวดากว่ะ
บักเจมมึงหยุดเลยเป้ายังอ่ะให้เกียรติผู้บ่าวเขาเนี่ยนะ
เออกูขอโทษเพื่อนกูแซวเล่นซื่อ
อย่าไปถือสามัน ว่าแต่ โน่ โตบ่คิดสิคบผู้หญิงเลยติ เฮาไม่หมู่ผู้หญิงงามๆอ่ะ หลายอยู่เด้ สนใจบ่
แม่น หมู่สาขาเฮาอ่ะ ซุมงามๆมีตั้งบักหลายเลยดิ ระดับดาวมหาลัยก็มีด้วย เฮาแอบเล็งไว้บักหลายคนเลยเด้ เอาจั่งซี้บ่ เดี๋ยวเฮาสิพาไปจีบ ไปบ่ ปะ เออลุก มา
นี่จ้ะแม่ อาหารเสริมลดเบาหวานตรามังกรดำที่แม่อยากได้ โน่เขานั่นเป็นคนไปซื้อมาให้แม่เองเลยเด้
ขอบใจหลายๆเด้อลูก ลูกแม่นี่ก็จั่งแม่นโชคดีเนาะ ได้ผู้ชายที่ดีๆมาเป็นคู่ครอง โน่ จั่งใดแม่ก็ฝากตาลมันนำแหน่เด้อ ถึงตาลมันสิเป็นกะเทย แล้วก็ขี้น้อยใจไปแน่ แต่มันก็เป็นคนดี มีจิตใจที่อ่อนโยน แล้วก็เป็นลูกที่กตัญญูพร้อม
ได้ครับแม่ เดี๋ยวโน สิดูแลตาลให้ดีที่สุดเลยครับแม่
ได้ยินแบบนี้แม่ก็สบายใจ เพราะแม่บ่ฮู้ว่า แม่สิอยู่นำฮอดมื้อใด เพราะตอนเนี้ย เบาหวานของแม่อะมันก็กำลังกำเริบ
แม่อย่าเว้าแบบนั้นติล่ะ แม่ต้องสุขภาพร่างกายดีขึ้นเรื่อยๆแน่นอน เพราะว่าอาหารเสริมลดเบาหวานตรามังกรดำนี่ช่วยแม่ได้แน่นอนจ้า ตามที่หมอเว้าแหละ โรคเบาหวานมันรักษาหายขาดบ่ได้ แต่ว่าคันเราดูแลเจ้าของอยู่ตลอดเวลาน่ะ มันก็เฮ็ดหยังเราบ่ได้ดอกแม่
อีหล่าฟังแม่เด้อ มันบ่มีผู้ใดสิอยู่นำกันไปได้ตลอดชีวิตดอกลูก จักมื้อหนึ่งแม่ก็ต้องเฒ่า แล้วก็ตายจากอีหล่าไป แม่ก็เลยอยากให้มีคนดีๆอะมาดูแลอีหล่าแทนแม่
บ่ต้องมีดอกจ้ะแม่ ถึงสิบ่มีแม่น่ะ ตาลจั่งใดก็ต้องอยู่ผู้เดียวให้ได้ ตาลบ่ได้หวังให้ไผมาดูแลตาลดอก เพราะว่าใจคนเราสิเปลี่ยนแปรผันไปยามใดก็บ่รู้ ยิ่งตาลบ่แม่นผู้หญิงแท้ๆ มันก็ยากอยู่ที่สิมีคนมารักตาลได้ตลอดจ้ะแม่
เอาเจ้าของคือว่าจั่งซั้นแล้วเขาล่ะเจ้าของเป็นอหย่างนี่
เขาว่าเจ้าของไปหาหมู่โลด เดี๋ยวเขาไปเรียนก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวตาลมันต้องมีหยังเกิดขึ้นแน่เลยโน่เห็นตาลแปลกๆแต่หมู่บ้านแล้วมันมีเรื่องหยังเกิดขึ้นตาลบอกโน่ได้เด้
บ่มีหยังดอกโน่ ตาลก็แค่ย้านโน่อายอะ ที่มีแฟนเป็นกะเทยคือตาล ย้านโน่อะถูกหมู่ล้อ ย้านโน่ลำบากใจอะ
อ๋อเรื่องนี้เองตาลตาลอย่าไปสนใจเลยคนเฮานะมันคิดบ่คือกันดอกเฮาสิไปให้ความสำคัญกับคนอื่นเฮ็ดหยังอะสิ่งที่ควรให้ความสำคัญที่สุดน่ะก็คือความรู้สึกของเฮาสองคนบ่แม่นติตาลจำไว้เด้อตาลคือคนที่โน่เลือกแล้วว่าสิฮักและสิใช้ชีวิตอยู่นำตลอดไปโน่บ่แคร์ว่าคนอื่นสิคิดแบบใดโน่อะฮักตาลที่หัวใจโดยที่บ่สนเลยว่าตาลสิเป็นพ่อชายหรือแม่หญิงโน่ก็บ่รู้ดอกนะว่าอนาคตมันสิเกิดอิหยังขึ้นแต่ตอนเนี้ยโน่อยากให้ตาลเชื่อใจว่าโน่อะสิบ่ถิ่มตาลไปไสแน่นอนตาลเข้าใจบ่
โน่ ความฮักของกะเทยน่ะ มันบ่มีทางเป็นจริงดอก โน่อย่าตั๋วเจ้าของเลย รุ่นพี่กะเทยของเฮาอ่ะ ก็เว้าเป็นเสียงเดียวกันว่า ผู้หญิงกับผู้ชายก็ต้องเกิดมาคู่กัน ธรรมศาสตร์จัดสรรไว้แล้ว ในอนาคต โน่ก็อยากมีลูกอยากมีเมียอยากมีครอบครัว ที่ดี ที่สืบสกุลให้ได้แต่ ตาลน่ะ เฮ็ดในสิ่งที่โนต้องการให้บ่ได้ดอก
ตาล คนเฮาอ่ะมันคิดบ่คือกันเด้ มันมีคนอีกตั้งหลาย ที่ฮักกันด้วยความดี ถ้าโนอยากมีลูกกับตาลน่ะ โนคงสิบ่คบกับตาลแต่แรก และถ้าโนอาย ที่มีแฟนเป็นกระเทยอ่ะ โนก็บ่คบกับตาลแต่แรกคือกัน แต่โนอ่ะฮักตาล และก็โคตรภูมิใจในโตตาลเลย ตาลทั้งงาม ทั้งเก่ง จิตใจดี แถมยังกตัญญู ดูแลพ่อแม่อีกต่างหาก ขนาดโนอ่ะภูมิใจในโตตาลขนาดนี้แล้วอ่ะ ตาลยังบ่ภูมิใจในโตเจ้าของอีกบ่ ตาลคิดดีๆเด้อ ว่าความสุขของตาลมันอยู่หม่องใด มันอยู่ที่โน หรืออยู่ที่ปากสองคนนั้น
เอาโน่ มาพอดีเลย ซุมเฮาสองคนกำลังถามหาอยู่นี่ เอาตาล มื้อนี้คือทรงงามคักแท้
แม่นอยู่ว่ะงามบ่ลีว่ะผู้หญิงกะแท้ยังสู้บ่ไหวเลย
บ่ ขนาดเฮางามปานนี้อะ หมู่โตสองคนน่ะยังยุให้ผู้บ่าวเฮาอ่ะเลิกกันนำเฮาเลย เป็นหยังไรอยู่บ่สู้น่ะ
เฮ้ย เฮาก็แค่แซวเล่นซื่อๆ ก็เห็นว่าบักโน่มันหล่อไงเฮาก็เลยแค่อยากจะลองใจเบิ่ง
แม่น
ว่ามันสินอกใจตัวบ่ก็แค่นั้น
ถ้าแค่ลองใจนะเฮาก็บ่ว่าหยังดอกเฮาเข้าใจแต่นี่พวกโตสองคนน่ะ เหยียดเพศเฮาตีว่าเฮาบ่เป็นผู้หญิงอีหลีแล้วก็มาล้อเลียนผู้บ่าวเฮาให้เขาอับอาย แล้วอยู่ดีๆมื้อนี้อ่ะคือมาย่องเฮาว่าเฮางามผิดกันกับมื้อวานที่เว้าลับหลังเฮา เฮาก็เพิ่งรู้คือกันล่ะว่าผู้ชายน่ะตอแหลก็เป็น
อ้าว มึงจะเอาเกินไปนะอีกกระเทย พวกกูนะมึงดีๆมึงกับบุญหัวมึงสำได้แล้ว และอีกอย่างนะ พวกกูเนี่ยแทบอยากอยู่ใกล้มึง ขี้เดียดว่ะพวกวิปริตผิดเพศเนี่ยเกิดมากกับเสียศาสตร์เกิด มึงจำไว้เลยนะ ถึงมึงจะงามปานนางฟ้าสำใดสุดท้ายมึงก็เป็นเด็กกับของเทียม
ค่ำกะเหยียดสองค่ำกะเหยียด ถ้าเป็นแต่กี้นะ กูคือสิคิดนำความเว้าของสูอยู่ดอกแต่ตอนนี้คนที่กูควรแคร์ก็คือโนผู้เดียวเท่านั้น ส่วนซัวมันมีส่วนสำคัญในชีวิตของกูดอกเว้าหยังก็เว้าไปพอสุดท้ายแล้วสุกันนี้บ่พ้นดอกกระเทยนั่นมันมีอยู่ซุหม่องจื่อเอาไว้
ทุย ถ้ากูพ้ออยู่ไสอ่ะกูสิกระทืบข้ามึงหันล่ะ อย่ามายุ่งกับพวกกูแล้วกัน กระเทยมันก็แค่ผู้ชายคนหนึ่งแหละวะ อย่าคิดว่าพวกกูบ่กล้าตีเด้อวะ
มึงเอาดิล่ะ ถ้ามึงกล้าแตะตายไม่แต่นิดเดียวเด้อ กูต่อยของมึงสองคนเลย มึงจำไว้เด้อ ต่อให้มึงรังเกียจเพศที่สามซ้ำใดอ่ะ มึงก็บ่สามารถมาเปลี่ยนความคิดของกูได้ดอก เพราะกูพวกมึงอ่ะมันมองโลกกันคนละแบบเว้ย กูขอภาวนา ให้พวกมึงสองคนน่ะ ได้พ้อความรักดีๆแบบพวกกูสองคนกันแล้วกัน ป้าที่รัก จะไปหยุ่งกับพวกใจแคบแบบนี้เลย
โอ้โห พระเอกสุดสุด
ที่สุด สงสัยอะระเบิดทั้งขี่จนสมองไปละมั้งกูว่านะ
ไปไป มึงจะไปไสก็ไปไป บ่ต้องมาเข้าแก๊งกับพวกกูดอกพวกกูรับบ่ได้วะ
เดี๋ยวที่รัก ขอจัดการบักสองตัวนี้ก่อน มันคือปากดีคักแท้
เอ้ยมึงเก็ดยังหมูกูนี่ เอ้ย
สมน้ำหน้าแน่จริงก็กลับมาเอาคืนเด้อ ไปละ ปาที่รัก บาย
สุดจัดประหลัดบอก งามหลายโปรไฟล์ดอกว่า เห็นแล้วอยากยิกอยากหยอกอยากตอกอยากตอกปักจองห้องใจ งามคักงามโพดงามเหลือจนอายลงเสือในรูปโปรไฟล์ สุดจัดคนนี้จัดไป add ไปแชทไปทักเลยทักเลย เบยเบยจะพิมพ์ตอบ บอกซื้อทับทิมกรอบ